เฮ้ยตอนนี้มีคนไทยด้วยนะครับผมดูจากการพิมพ์นะครับผมนี่นะครับผมอะไรหูอีซุง easy เลยดูซิว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าไม่มีหุยเป็นไงคนไทยแล้วมันโคตร god อะนะครับผมมาดิครับมาดิครับมาดิเอ้ยอย่าบอกว่าสามตัวไม่เอานะอย่าบอกว่าสามตัว ไม่เด้อไม่เด้อสามตัวไม่เอาเด้อดูดอุ้ยโดนคู่ โดนคู่โอ้ ผมก็โดนอุ้ยเอ้ยโอ้ยคอโบเดียวผมแตกโอ้โหโคตรเกินลูกสามมันจะเถื่อนเกินไปแล้ว ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอ้โหทุกคนครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมสำหรับการทดสอบสังคมนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมนะผมก็จะมาทดสอบสังคมนะครับทุกคนโดยการถือผลมังกรนอก safe zone นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเออจะแบบว่ามีคนเนี่ยมารุมแกงเราไหมหรือแบบพยายามจะฆ่าเราไหมทุกคนโอเคนะโอเคเฮ้ยผมก็รู้รู้รู้สึกแบบว่าลุ้นๆอยู่นะครับผมโอ้โหจนลิ้นกูพันเลยครับผมก็ลุ้นนะแบบกลัวเสียผลมังกรก็กลัวนะครับผมแต่เพื่อทุกคนผมทำได้อยู่แล้วนะครับทุกโอเคก็ก็จะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามแล้วก็ลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปกันเลยโอเคผมก็ต้องควักผลมังกรเนี่ยนะครับผมออกมาจากคลังก่อนนะครับนี่เขาเอามาแล้วนะครับผมโอเคนี่นี่นี่นะครับแล้วก็ถือถือโชว์ก่อนถือโชว์ไปก่อนหนึ่งเทเดี๋ยวดูดีว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่านะครับถือโชว์ไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมเอ้ยอะไรไอ้โดดหยองโดดหยองนะครับโดดหยองเดี๋ยวผมจะลองลองเดินออกไปนอก safe นะผมลองเดินออกไปนอก safe นะครับเดี๋ยวดูดีว่าเขาจะเปิดผมหรือเปล่านะผมเดินออกไปนอก safe เอ้ยอุ้ยหลบก่อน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 อะไรอะไรอะไรเฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาเว้ยนี่มันจะเอาเว้ยนะครับทุกคนเออมันจะเอาเว้ยนี่นี่ผมก็ถือผลนะเดินล่อออกมาเดินล่อออกมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บไอ้นั่นมันจะเอาผมเมื่อกี้นะทุกคนสังเกตนะเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่มาเว้ยเอาวะ นะครับผมลุ้นกลัวมันออกมาอยู่นะแน่เอ้ยอู้อู้เกือบเกือบโดนผมนะถ้าโดนนี่มันจะติด in combat นะครับผมเออแล้วก็คือเข้า safe ก็คือโดน damage นะครับเคนี่เดินออกมาเดินออกมานี่นี่ว่าไงครับผลมังกรอ่ะเอ้ยเขาไม่สนใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แหละอุ้ยอุ้ยเกือบทุกคนครับผมเกือบแล้วเมื่อกี้เฮ้ยมาจะเอาผมไปได้เลยนะครับมาจะเอาผมไปได้เลยโอเคเดี๋ยวผมก็จะออกไปอีกทีนึงนะครับดูซิว่าเขาจะทำไงผมนะเดินออกมานะผมโอเคนี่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 เดินออกมาก่อนนะครับดูซิว่าเขาจะจัดการผมหรือเปล่า เหมือนเรามายั่วให้เขาหมั่นไส้เราเล่นๆนะโอเคอ๋อมันเขาจะ trade อีกคนอยู่ครับเฮ้ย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  มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเปิดเลยละกันมาดิครับไอ้มันเอาเว้ยมันเอาเว้ยอันนี้มันจะเอาเว้ยทุกคนมันจะเอาใช่จะเอาใช่โอเคได้ดีได้ดีได้เล่นดีนะครับโอเคมาดิครับผมดูว่าเหมือนไม่ใช่คนไทยนะผมเหมือนมันจะไม่ใช่คนไทยนะมาดิครับเออมาเจ้าก็มาผมบอกเลยผมจัดให้ตามคำขอเอาเฮ้ยเขาหนีเอาไม่เอาเหรอโอ้โหว่าจะเอาซะหน่อยแต่นายไม่เอาว่ะเอ้ยแต่อันแน่มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอาปะล่ะก็มาดิก็ออกมาเอาก็ออกมาดิก็แค่นั้นแหละเอาก็ออกมาดิเอาก็ออกมาดิก็ออกมาเจ้าก็ออกมาก็มาก็ออกมาก็แค่นั้นแหละ ก็ออกมาโอเคสวยครับผมสวนได้ปะสวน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  ปึ้มโดนปะอุ้ยโดนเขาเจ็บนะเขาเจ็บเดี๋ยวเขาฮิวเดี๋ยวเขาฮิวเดี๋ยวเขาฮิวโอเคครับผม เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บอุ้ยเขาฮิวเขาฮิว เขาฮิวทุกคนครับเขาเลือดเต็มแล้วอ่ะเขาเขาเลือดจะเต็มแล้วอ่ะนะครับผมแป๊บเดียวเขาเลือดจะเต็มนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเขาเสียมานายุดูดอุ้ยอุ้ยผมเจ็บเฮ้ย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 ถอยกลับมาเดฟักก้าผมเจ็บนะโอ้โหผลฟินิกซ์มันแรงอย่างนี้นี่เองนะครับ เออโคตรแรงผลฟินิกซ์โคตรแรงโอเคเราต้อง save นะผมดูที่ว่าผมเนี่ยจะสามารถชนะผลฟินิกซ์ได้หรือเปล่านะครับ จึ๊บจึ๊บจุก step จุกรู้จักปะล่ะรู้จักปะล่ะ step จุกอะฮะมาดิครับมาดิ คนนี้ผลฟินิกซ์ด้วยนะครับบอกเลยว่างานหยาบเออเลือดรีโคตรไวนี่มันรีเลือดอีกแล้วมันรีเลือดอีกแล้วนะทุกคนแต่ mana เขาก็ลดปะวะดูไม่ดูมองไม่เห็นนะครับสายตาสั้นไปไหนไอ้หนุ่มน้อยมาดิไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยมาดิไอ้หนุ่มน้อยอันแน่มาดิไอ้หนุ่มน้อยโอ้โหไอ้หนุ่มน้อยนี่มันไม่ค่อยสู้เลยไอ้หนุ่มน้อยนี่มันไม่ค่อยสู้เลยนะครับหืมเอาเป้าเอาปะล่ะเอาปะล่ะมาเอาก็ออกมาจะจะหนีจึ๊กจักจักเพื่ออะไรอ่ะนี่นี่นี่เจ้าก็ออกมาแค่นั้นแหละเจ้าออกมาดิอย่าเกรงดิเขากลัวทุกคนดูดิเขากลัวนะครับไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยก็ออกมาก็มาก็ไปไหนอ่ะก็มาไปไหนเออ โดนไหมอุ้ยผมว่าวผมว่าว ผมว่าวเอ้ยเจอไก่นี่มันน่าเบื่อมันหนีเพื่ออะไรอ่ะก็อยาก พี วี พี มันจะหนีทำไมโอ้ยจบแล้วทุกคนครับโอ้ถ้าเป็นคนไทยที่ป่านเดี๋ยวเขาสู้สุดใจแล้วอันนี้แบบโอ้ไม่ใจอ่ะไม่ใจเลยผลผลก็หิวเลือดแต่ไม่ใจเลยโอ้ทุกคนเราย้ายเซิร์ฟดีกว่านะผมเซิร์ฟนี้อยู่ไปก็แบบมัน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 ไม่มีใครกล้าดวลน่ะนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอเซิร์ฟอื่นดีกว่านะครับโอเคทุกคนไปขออนุญาตย้ายเซิร์ฟก่อนละกันนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่อีกเซิร์ฟนึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยตอนนี้มีคนไทยด้วยนะครับผมดูจากการพิมพ์นะครับผมนี่นะครับผมอะไรหูอีซง easy เลยยั่วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็จะผลมังกรออกมาเลยนะครับผมดีดูซิว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่านะครับผมผลมังกรนะฮะรู้สึกว่าไม่มีอุ้ยเป็นไงคนไทยแล้วมันโคตร god อะนะครับผมเออไม่ค่อยมีใครสนใจผลมังกรสักเท่าไหร่เลยนะครับโอเคเราลองเดินออกมาตรงนี้เขา พี วี พี กันนะครับเฮ้ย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 กูจะเป็นเป้าหมายหรือเปล่าจะเป็นเป้าหมายหรือเปล่าเฮ้ยทำไมดูดูดูทำไมดูมาตามกูไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกเงือแต่รู้สึกว่าก็เป็นเป้าล่อตาล่อใจอยู่นะ <laughs> ก็ล่อตาล่อใจอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอ้ยเขาเขาจะเอาผลออกมาดูเปล่าน้องเอาจะมาโชว์เปล่าโอเคเขาไม่ค่อยสนใจนะครับเออโลกนี้เขาไม่ค่อยสนใจผลมังกรเท่าไหร่นะครับเอ้ยเอ้ย เฮ้ยผมเสียวว่าผมไม่กล้าออกก่อนน้องๆที่ผมเก็บดีกว่าเก็บผลดีกว่านะครับแล้วก็ออกเป็นนัวดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้แบบว่าร่างกายมันต้องการปะทะคลาสสุดยอดยีคาบูชาไปเปิดประเดิมเลยแล้วกันนะครับอุ้ยอุ้ยเอ้ยโอ้โหเขาหลบเบ้งโอเคโดนบ้างไม่โดนไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้นะครับโอเคเราไปร่วมวงไฟเลยดูดดูดไม่โดนอุ้ยผมโดนผมโดนบิ๊กบัมฉีดโอ้โห ทุกคนครับโดนจังๆบอกเลยว่าโคตรแรงทุกคนดูดิโอ้โหอย่างแรงอ่ะโอ้โดนจังๆอย่างแรงอ่ะกูมาเสร็จปุ๊บกูจะตายก่อนคนแรกเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยโอเคครับคือแบบว่ามันนัวกันเยอะครับใครที่แบบใช้ skill อยู่ก็อาจจะโดนลูกหลงนะเออผมผมต้องจู๊ก่อนนะครับ ต้องจู๊ก่อนต้องจู๊ก่อนไม่ได้นะครับโอเคให้เลือดเรารีก่อนโอเคครับรึบดูดไม่รู้โดนเป้าโดนนี่หว่า นี่ปา skill ไฟแล้วผมก็ตายหรือเปล่ายังยังรอดอยู่ถึงทุกวันนี้โอเคโอ้ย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 มันมีคนตายไปหนึ่งมีคนตายไปหนึ่งนะครับ จืบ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 โอเคถอยก่อนถอยก่อนนะครับนี่นี่พวก skill กันนี่ผมต้อง ต้องแจมอะแต่ผมไม่มี skill อะไรใหญ่ๆที่จะไปแจมพวกเขาเลยอะอึบจืบจืบจืบมั่วไม่โดน นี่ปล่อยเฮ้ยเฮ้ยมีคนจะตายปาไฟโดนเฮ้ยโดนโดนไฟผมโดนไฟผมเขาจะตายปะน่ะเขาใกล้ตายครับทุกคนตามครับตาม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  ตามเลยตามตามอุ้ยอุ้ยบิ๊กมัมโคตรแรงบิ๊กมัมอย่างแรงอะโอเคครับถอยมาก่อนถอยมาก่อนเมื่อกี้จะตายไปไหนแล้ววะคนจะตายไปนู่นแล้วครับแต่เรามาเจอกับฟินิกอีกแล้วฟินิกอีกแล้วมาดิครับฟินิกฟินิกเหรอฟินิกโอ้ ผลตัวดำรู้สึกว่าตก meta ปะเนี่ย <laughs> ตก meta ปะเนี่ยเข้าไปหาคนที่แบบใช้สายผลไม่ได้เลยนะผมเข้าไปแล้วแบบจะตายอย่างเดียวเลยนะโคตรแรงเฮ้ยทำไมมาด้วยกันเหรอสองคนนั้นมาด้วยกันเหรอผมว่าใช่เชื่อผมไหมว่าผมว่าใช่นะครับ อาจจะใช่ใช่ด้วยใช่ด้วยมันมาด้วยกันมันมาด้วยกัน มาดิครับมาดิ มาด้วยกันอุ้ยผมตายแล้วเนี่ยยังยังจะตายแต่ก็ยังจะตายแต่ก็ยังนะผมคือจะตายแต่กูก็ยัง ก็ยังมาดิครับจะเอาปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูดดูดเอ้ยดูดไม่โดน เอ้ยใจเย็นน้องดูครับผมจึ๊บหลบเอ้าเกือบแล้ว ต้องคอยปา skill ไกลๆนะครับนี่วิ่งวนสารวันเตี้ยวนไปปาไฟไม่โดนจังหวะนี้พุ่งไปก็ไม่โดนอีกแล้วพุ่งหลาวไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยกู skill บ้าจังวะ เออ เฮ้ยฮาคิมันหนาจังวะ มาดิครับมาดิครับมาดิเอ้ยอย่าบอกว่าสามตัวไม่เอานะอย่าบอกว่าสามตัว ไม่เด้อไม่เด้อสามตัวไม่เอาเด้อดูดอุ้ยโดนคู่ โดนคู่โอ้ ผมก็โดนอุ้ยเอ้ยโอ้ย combo เดียวผมแตกโอ้โหโคตรเกินโลกสามมันจะเถื่อนเกินไปแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้อัพผลด้วยนะครับผมอุ้ย พี วี พี ช่างเถื่อนยิ่งนักเปิด พี วี พี ก่อนนะครับเออ เออโลกนี้มันเถื่อนนะไม่แน่จริงผมอยู่ไม่ได้เปิดฮาคีแล้วใช่ไหมไป let's go ขออีก fight หนึ่งว่าไหวเปล่ามาทุกคนครับเราไปแจมเราจะตายไม่ได้ครับรอบนี้เอาเอาหน่อยต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยอุ้ยโดนนั่นนะเมื่อกี้โดนนั่นน่ะ อุ้ยกด C ว้าวโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เรียบร้อยเลย แล้วปิงแล้วเรียบร้อยเลยปาไฟไม่โดนปา skill ก็ไม่โดนครับผมเป็นไงล่ะโอ้โห โคตรเท่ปาอะไรไม่โดนเลย มาดิครับมาดิครับดูดครับดูดโดนครับจึ๊บปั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 ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยอุ้ยโดนฟินิกซ์ดูดแล้วก็ทำ damage โคตรแรงโคตรแรงบอกเลยว่าโคตรแรง
Okay.
อุ้ยแต่ฟินิกซ์อะทุกคน skill C เป็น skill ที่แบบโกงมากเลยนะดูดขึ้นอะแบบใครที่มีทีมมาด้วยกันก็คือรอทำ combo ได้เลยนะฮะ คือโคตรแรง โอเคไอ้นี่ไอ้นี่เจ็บไอ้นี่เจ็บนี่ไอ้นี่เจ็บแต่ดูดไม่โดน ตึ๊บดูดโอเคครับโดนจังหวะนี้ปึ๊บปาไฟสวยครับถือว่าโดนปึ้งอุ้ยอุ้ยขึ้น skill ฟินิกซ์ผมแตก เฮ้ยแม่งโคตรแรงเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันตีเดียวกันหมดเมื่อกี้ผมสามหนึ่งไม่นะอย่าอย่างนั้นนะผมว่าใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่ว่ะผมว่าใช่ว่ะฮะมึงมาอาจลุมกูเหรอฮะอุ้ยโดนนี่ไงเอ้ยไม่โดนเอ้ยวอดแมนโอ้โหเราผมแตกวะเนี่ย มามาขอตัวตัวมาหนึ่งหนึ่งก็ได้มาแต่ผมไม่เอาสองหนึ่งอุ้ย โอ้ยมาช่วยกันไปยังวะเฮ้ยไม่นะเข้าหัวกูเหลือ สองจุดห้า เอ็ม แล้วใจเย็นกับพวกกว่าจะขึ้น สองจุดหก ได้อุ้ยอุ้ยแรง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  เออผลสั้นอุ้ยแรงไปนายพวกนายก็โหดกันจริงนะเนี่ยมาเฟียไทยกันเลยนะเนี่ย โหโอ้โห ใช่คนไทยป่ะผมก็ไม่รู้นะแต่น่าจะใช่เลยนะครับโอเค โดนยับยุยี่โดนยับยุยี่อย่างนี้ ปาไฟไม่โดนปึ๊บสวนก็ไม่โดนอีกแล้วครับฮาคิสังเกตว่ามึงหนายังวะฮะ ฮาคิสังเกตว่ามึงหนายังวะ หาหาหาหนาจังวะหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่าอุ้ยมันมีฟินิกคอย support อะ เออผมก็ไม่ค่อยอยากสู้นะครับ มันนี่ไปไหนอะฮะเนี่ยเพื่อนไม่อยู่ก็หนีอุ้ยยังหนีจังเลยครับมีใครหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับอันแน่อันแน่อันแน่มาดินี่ดูดดูดดูดโอ้ยไม่โดนอ่ะอุ้ยอู้อู้อู้เฮ้ยเรียบร้อยผมแตกเรียบร้อยผมแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนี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 ตาเราหนีแล้วตาเราหนีแล้วเราจะโป้ ตาเราหนีแล้วครับผมเราจะโป้มันไล่ว่ะมันไล่ไอ้นี่มันจะเอาเว้ยไอ้นี่มันจะเอาเว้ยก็มาดิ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  ก็มาดิก็มาดิ อุ้ยเนี่ยผมกด อาร์ ไม่ติดครับทุกคนผมโคตรพลาดฮิวทำไมมึงหนีทำไมมึงฮิวทำไมมึงฮิวทำไมฮิวทำไมอุ้ยผมไม่โดนเหรอวอดแมนเฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนเหรอผมว่าผมโดนอยู่นะวอด เอ้ดูดดูดไม่ไม่ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์ อืม อุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบ ดูดอีกทีครับผมจังหวะนี้โดนครับ skill เออปาไฟสวยครับ เออ มาดิครับมาอุ้ยอุ้ยโดนเจ็บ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 อุ้ยเกือบแล้วครับนิดเดียวถ้าเมื่อกี้ผมพลาดผมแตกทุกคนผมต้องห้ามแบบ เขาเรียกว่าโลกอย่าโลกไอ้ดิวอย่าโลกอ้า เสียวตูดแม่งนิดเดียว ทึบหลบครับผม มาทำไมทำไม หืมสวัสดีครับคุณฟินิกผมฟีนักเอ้ยแต่ทุกคนมากด C ไม่ติดเมื่อกี้โอ้โหพลาดเลยปุ่มคีย์บอร์ดจะพังนั่นเหรอไม่นะไม่อยากซื้อใหม่อุ้ยอุ้ยแรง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 จึ๊บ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 มาดิครับมาดิ มาดิรีเลือดหนีรีเลือดก่อนหนีรีเลือดก่อน <laughs> เดี๋ยวตายเอานะครับ มาดิครับ อุ้ยปืนพงปืนพิษมามาแบบเต็มพิกัดมาแบบเต็มพิกัด มาอุ้ยเนี่ยผมกดสีไม่ติดอะทุกคน มัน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 เป็นไรวะหรือผมกากวะ <laughs> ผมกากกดไม่ติดอะไรเงี้ย เออเออหลบอุ้ยโอ้โหเลือดเหลือห้าร้อยอ่ะทุกคนผมว่าผมไม่ไหวกับไอ้นี่ว่ะไอ้นี่มันมันมันตึงนะมันตึงนะมาดิครับมาดิ วิ่งตามมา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 ดิมาวิ่งตามมาดิวิ่งตามมาดิอุ้ยแต่เลือดมันเต็มแล้วอะ
Okay.
<laughs> เลือดมันเต็มโคตรไวอะอุ้ย อย่าอุ้ยตายผมตายเกือบมัน skill ไม่โดนมันโง่มันโง่ ไปละจ้าไปละจ้าไปละจ้า มาดิครับมาดิครับอะไรทำอะไรทำอะไร เคเลือดผมก็รีช้าช้า ฟินิกต้องเข้าแล้วไหมอะ ฟินิกต้องเข้าแล้วไหมอะ ดูดิ skill กันไม่โดนจนแบบว่าไอ้นี่หายทุกคน in combat อะทุย in combat หายอะ นี่นี่นี่โดนแล้วกูอะโดนกูอะโดน นี่นี่โดนอีกแล้วผมมาโดน <laughs> มาดิครับมาดิครับ อือดูดดูดโดนสักที นี่นี่ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอะโอเคครับผมยอมคุณโหดเกินผมสู้ไม่ไหวเฮ้ยทำไมผมรู้สึกผมโดนย่ำยีวะ skill พี วี พี เดี๋ยวนี้ผมนี่กะโหลกจริงๆเลยเออสู้ใครเขาไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยต้องไป warm กันมาสักหน่อยแล้วโอเคทุกคนครับในวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็แบบว่าโดนเขาย่ำมานะผมค่าหัวก็จาก สองจุดหกเหลือ สองจุดห้า อีกแล้วรู้ไหมว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ของผมเนี่ยมันขึ้นยากขนาดไหนโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาไว้นะครับใน part หน้าเนี่ยผมก็จะฝึก พี วี พี มาให้มันเข้มกว่านี้ละกันนะครับ part นี้ขอไป warm ก่อนโอ้โหเอกค่าหัวแต่ละคน สามสิบ เอ็ม แล้วแบบฝีมือมึงขนาดไหนกันมา <laughs> ฝีมือขนาดไหนกันมา เออทุกคนไปแล้วทุกคนครับเจอกัน part หน้า ทดสอบครั้งนี้โดนยับยีอีกแล้ว